ท่านต่อไปก็คือการถามตอบนะครับ ใครถ้าเกิดใครท่านใดสงสัยนะในในการสอนเมื่อเช้า หรือจะเป็นลักษณะของเราปฏิบัติมาแล้วเรามีข้อสงสัยอะไรก็ ถามได้นะครับ
รบกวนสอบถามอาจารย์นะคะ คือ เอ่อปฏิบัติมาประมาณยี่สิบปีแล้วอะค่ะ แต่ว่ายังไปไม่ถึงไหนเลยเพราะว่า นั่งสติปัฏฐานสี่นั่งแล้วแบบตัวหายตัวหายอะไรอย่างเงี้ย แล้วไปไม่ถูก ก็เลยจบอยู่แค่นั้นว่าเอ๊ะแล้ว แล้วมันเออจุดจบมันคืออะไร
คือยังไงต่อ คือคือไอ้ตัวอย่างที่ที่ผมบอกเนาะไอ้เรานั่งแล้วตัวหายเนี่ย มันเป็นตัวเราเป็นเป็นผู้กระทำไง คือยังมีตัวตัวเราอะ
ใช่ใช่ค่ะ
คือมันมันถอดถอนตัวเราไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้ไม่รู้คือเรายังหาที่อยู่ไม่เป็นอะ แต่ถ้าเกิดว่าเรานั่งแล้วเราเรารู้นะรู้ว่าตัวหายอีกทีนึงอะ คือตัวหายเป็นตัวเราหายไง เราต้องรู้ว่าตอนเนี้ยตัวตัวเราหายอยู่มันจะมีตัวตัวรู้อยู่ตัวหนึ่งนะ ที่ตอนต้นชั่วโมงผมบอกว่าให้ทิ้งทุกอย่างออกหมดนะตัวนั้นนะคือตัวรู้ แต่ด้วยความเราหาที่อยู่ไม่เป็นไงเราไปอยู่สิ่งที่ถูกรู้ไง ไปอยู่กับความว่างอยู่กับสิ่งอยู่ที่ตัวหายอะไรพวกเนี้ย พอออกมาปุ๊บมันก็เลยมันก็เลยมาเหมือนเดิมมาเป็นคนมาปกติ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ทำแบบต่อเนื่องเราต้องรู้รู้ว่าตอนนั้นน่ะเป็นยังไงอยู่ รู้ว่าว่างอยู่ว่างก็รู้อยู่อะไรเงี้ย
อืม
คือเปลี่ยนนะเปลี่ยนฝั่งมามาอยู่ฝั่งรู้อ่ะ มันจะมีตัวรู้อยู่ตัวหนึ่งนะที่ที่มันไม่ได้หายนะ น้องถึงได้บอกได้ว่า นั่งแล้วตัวหายถูกไหม
ค่ะ
แสดงมันมีตัวรู้อยู่เราเราคือเราไม่ได้จับหลักตัวรู้ตัวนั้นไง
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเกิดเรารู้ว่าเออเนี่ยรู้แล้วรู้ว่าว่าว่างรู้ว่าหายตัวนั้นถึงจะใช่ อย่างที่ผมเปรียบเทียบไงว่าไอ้แจกันกันเนี้ยมันคนละอย่างใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
เราเนี่ยเราไปจับไอ้จุดตรงเนี้ยสิ่งที่ถูกรู้ไง ว่ามันหายอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือมันไม่ได้คือมันไม่ได้มันไม่ได้หายจริงไง คือถ้าเกิดหายจริงเนี่ยมันต้องเอ่อดูมากลับมาดูธาตุรู้ว่ารู้ว่าไอ้ตัวเนี้ย มันมันเป็นสิ่งที่ถูกรู้
อืมค่ะ
ตัวหายเป็นสิ่งที่ถูกรู้แล้วไอ้ตัวธาตุรู้ไปรู้รู้อยู่ว่าตอนนี้รู้อยู่ว่าตัวหาย เราต้องเราคือต้องเปลี่ยนฝั่งอ่ะเท่านั้นเองเพราะหลักการปฏิบัติมันมีแค่นี้เอง มีธาตุรู้กับสิ่งที่ถูกรู้
ค่ะ
แต่ตอนที่เรานั่งนะเราไปอยู่กับสิ่งที่ถูกรู้ไง สิ่งที่ถูกรู้คืออะไรก็ตัวหาย นะแต่มันมีตัวหนึ่งอะเป็นรู้อยู่ว่าตัวหายแต่เราไม่ได้สังเกตในตัวเนี้ยว่าไอ้ตัวที่มันเป็นรู้อยู่เนี่ย เท่านั้นเอง
ค่ะแล้วเมื่อ
ขอให้เปลี่ยนฝั่ง
เมื่อก่อนก็เคยติดเพ่งเพ่งแล้วก็ตัวจะแบบ เหมือนขยับออกไปได้อะไรอย่างเงี้ยแบบตัว ก็เลยเออเราจะไปยังไงเนี่ย
คือเราต้องรู้รู้คือต้องรู้รู้ที่ว่างๆ
เลยไม่ทราบ อืมค่ะ
คือจับจับหลักเมื่อเมื่อเช้าไงว่าให้ให้ลักษณะของเราของเราว่ารู้อยู่ คือธาตุรู้รู้อยู่ ขนาดตัวหายเนี่ย มันก็ไม่ได้หายทั้งหมดถูกไหม มันมีรู้ตัวหนึ่งอ่ะยังอยู่นะไม่งั้นน้องจะอธิบายไม่ได้ว่ามันรู้มันมันตัวหาย
อ่า ค่ะ
แสดงมันต้องมีธาตุตัวหนึ่งที่มันรู้อยู่ถูกไหมก็คือตัวนี้แหละ
ค่ะ
เราก็ต้องมานั่งนั่งดูไงว่าไอ้ธาตุรู้มันรู้ยังไง
อืม
รู้ธาตุรู้มันรู้ทุกเรื่องขนาดตัวหายมันยังรู้เลยว่าตัวหาย ถูกไหมหรือแม้กระทั่งกระทั่งที่เราเวลาเรานอนหลับอ่ะ
อืม ค่ะ
เรายังเรายังบอกได้เลยวันนี้วันนี้หลับสบายก็แสดงมันมีธาตุรู้รู้อยู่ถึงได้รู้ว่าหลับสบาย หลับเป็นตายอะไรเงี้ย ทุกอย่างมันมีธาตุรู้รู้อยู่ตลอดเวลา ไม่งั้นน้องจะบอกไม่ได้ว่า ตัวมันหาย คือให้ให้หันกลับมาดูตัวที่ตัวธาตุรู้ที่มันรู้อ่ะ คือไม่อยู่ผิดฝั่งเท่านั้นเองมันถึงไม่ไม่ก้าวหน้า
อ๋อค่ะ
ที่ผมบอกตั้งแต่ต้นชั่วโมงไงว่าคนที่สอนกันในยุคนี้มัน มันจิตมันส่งออกนอกหมด อย่างตัวหายนี่ก็จิตส่งออกนอกนะ
อืมค่ะ
เออจิตส่งออกนอกเพราะธาตุรู้ตัวนี้มันไปสนใจไง น้องก็น้องจะสนใจแต่เฮ้ยทำไมตัวหายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันเกิดเกิดเนี่ยก็จิตมันส่งออกนอกแล้วเพียงแต่เรารู้เรารู้เสร็จปุ๊บเราก็ไม่สนใจไงตัวหายก็ไม่เป็นไรก็ก็รู้ว่าเออตัวหายก็เท่านั้นเนี่ยจบแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ก็คือมันสักแต่ว่าได้ถูกไหมเออ
อืม ค่ะ
เคลียร์เคลียร์ไหมครับ
ค่ะได้ค่ะ
ไม่เคยเป็นยังไง
คือตัวหายมันคือความมัน
เสร็จแล้วค่ะ
มันเป็นความว่าง
เป็นความว่าง
มันว่าง คือโดยปกติคนเรามันจะคิดตลอดเวลาใช่ไหมครับ คนเราเนี่ยเวลาคือคือที่ที่คนที่ถามอย่างเงี้ย ก็ก็แสดงว่ายังไม่เคยเห็นสภาวะของตัวหาย เพราะอะไรก็เพราะว่าเราคิดตลอดเวลา เราลองหยุดคิดสิเราก็จะรู้ว่ามันตัวหายได้อย่างที่เมื่อเช้าเนี่ยถ้าเกิดใครทิ้งอายตนะทั้งหมดนะ ตัวมันก็จะหายมันจะมีแต่รู้รู้เดียวๆอ่ะ ที่ผมบอกว่าทิ้งให้หมดนะ แต่เนื่องจากว่าอายตนะมันมีหกทางไง ถูกไหมตาหูจมูกลิ้นกายใจ ซึ่งตัวที่มันทิ้งง่ายๆก็คือว่าตัวไอตัวจมูกแล้วก็ลิ้นถูกไหมเพราะเราไม่ได้ใช้ตอนนี้ แต่ตัวที่มันจะยากคือตัวมโนวิญญาณ กับตัวกายวิญญาณที่หรือเสียงอย่างเงี้ย ดังนั้นถ้าเกิดจะให้มันตัวหายเนี่ยคือคุณต้องไปนั่งที่เงียบๆเลยอ่ะ นั่งเงียบๆเพราะตอนนี้มันอยู่ในห้องบางทีมันจะมี มีเสียงอะไรบ้างใช่ไหมแล้วคุณก็จะไปไปจดจ่ออะไรเงี้ยก็เลยไม่หาย คุณลองคุณมีที่ที่บ้านที่ของคุณเนี่ยห้องพระเลยเลยห้องว่างไหม คุณลองปิดอายตนะทั้งหมดนะปิดอายตนะทั้งหมดอ่ะ ไม่ปรุงไม่แต่งแล้วคุณนั่งแบบไม่มั่งไม่เอาอะไรอ่ะ พอแล้วแล้วคุณจะเจออีกตัวอีกตัวหนึ่งที่มันเหลืออยู่อ่ะ ตัวนั้นอ่ะแล้วคุณจะรู้ว่ามันไม่มีอะไรไง ไอ้ตัวเนี้ยคือธาตุรู้ เพราะว่าคุณไม่ไม่เคยเจอภาวะนี้ไงคุณก็เลยคุณก็เลยงงไงแต่คนอื่นเขาเคยเจอเพราะเขาปฏิบัติมาเขาถึงตอบเขาถึงอธิบายได้ แต่ถ้าเกิดเราไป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 ทิ้งอะไรทุกอย่างนะนั่งเงียบๆหาที่สงบสงบสงบอ่ะ จะรู้เลยว่ามันจะเหลือเหลือความว่างนะแล้วก็ธาตุรู้นะ เนี่ยตรงเนี้ย สมัยก่อนผมก็ ผมก็ปรุงปรุงแต่งนะปรุงแต่งเยอะแยะเลยมันก็เลยไม่เจอตัวว่างๆนี่แหละ กว่าเราจะไปนั่งสมาธิให้มันสงบโอ้มันยากมากเลยแล้วเราก็เราเรานั่งปุ๊บแล้ว หลังจากเรานั่งปุ๊บเนี่ยมันก็กลับมามีตัวเหมือนเดิมอ่ะ ด้วยการที่เราเราเราอยู่ผิดฝั่งอ่ะเอาง่ายๆถ้าน้องไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะฝั่งว่ารู้อยู่อ่ะรู้ว่าตัวหายก็รู้อยู่อย่างเงี้ยอันนี้ถูกฝั่ง แต่ถ้าเกิดตัวหายเป็นตัวเราหายอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันมันจะกลับมาเหมือนเดิม คุณนั่งยังไงก็จะวนกลับมาเหมือนเดิม นะ คุณแค่แค่ไปเป็นอาการว่างช่วงขณะไง ที่ว่างตอนที่อาการว่างก็คือมันตรงข้ามกับความคิดนั่นแหละ คุณเปลี่ยนฝั่งอ่ะจากความคิดมาเป็นหยุดคิด เท่านั้นเอง มันเป็นภาวะหยุดคิดปุ๊บก็เลยเจอความว่าง แต่ความว่างตัวนี้ไม่ใช่ว่างตัวตัวตัวจริงนะ ไอ้ว่างตัวจริงอ่ะคือตัวรู้รู้ว่าว่างอีกทีหนึ่งอ่ะไอ้ตัวเนี้ยตัวจริง พอรู้ตัวเนี้ย มันจะรู้ตลอดพอคุณเลิกนั่งปุ๊บมันก็ยังก็ยังรู้อยู่อ่ะ รู้แบบว่างๆแล้วรู้แบบสักแต่ว่าด้วย ดังนั้นสิ่งที่จะให้ไปพัฒนาต่อคือต้องรู้แบบว่างๆเราไม่ต้องสนใจนะมันอะไรเกิดขึ้นมาแล้วมันมันไปหมดแล้วเราไม่ต้องสนใจ นะไม่ต้องสนใจมันว่าวันนั้นเราเป็นอย่างนั้นแล้ววันนี้ทำไมไม่เป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยไม่ต้องสงสัย เพราะมันเป็นภาวะเกิดดับ วันนั้นคุณว่างวันนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนก็คุณก็ไม่ว่างอะไรเงี้ยแล้วคุณก็ไม่ต้องยึดความว่างหรือไม่ว่างเพราะมันไม่ใช่ทั้งคู่ ตัวที่ใช่คือตัวรู้ รู้ว่าว่างรู้แล้วไม่ว่างรู้ว่าตัวหายรู้ไม่ตัวหายตัวไม่หายตัวนี้คือใช่ ไอ้ตัวนี้คือตัวเที่ยงมันเลยเห็นความไม่เที่ยง อ่ะมีคำถามที่สองไหมครับ
ในในสไลด์ของอาจารย์ว่าจะต้องผ่านอะไรมีสามอย่างเราถึงจะรู้สามองค์ประกอบจะต้องผ่านสามองค์ประกอบอะไรไม่ทราบในสไลด์อะ สามองค์ประกอบนั่นคืออะไรอะคะ ก็คือการวิวิสัญญาหรือเปล่าที่ทำให้เราแบบรู้ว่าอะไรนี่คือประกอบที่หนึ่งประกอบที่สองก็คือสิ่งที่เรามองเห็นหรือเปล่า องค์ประกอบที่สามหมายถึงสิ่งที่เรา นึกไม่ออก มี
มาถึงหน้านี้เปล่า
อยู่อยู่ก่อนหน้านี้ค่ะที่มีเขียนว่าสามองค์ ประกอบด้วยสามองค์ประกอบอะไรไม่รู้อะ จะมีเขียนเลยว่าสาม แล้วก็อยากจะสงสัยว่าเอ๊ะ
ตัวเนี้ย
สามในสามในที่นี้หมายถึงอะไร ไม่เป็นตัวหนังสือเลยค่ะเป็นตัวข้อๆเลยหนึ่งสองสามสี่ประมาณนั้นเลยอะค่ะ อันนี้ป่ะอันนี้นั่นแหละสามอย่าง รู้เฉพาะ เกิดเท่านั้นต้องครบองค์ประกอบสามอย่างคืออะไรคะ
ก็คือไอ้ไอ้องค์ประกอบสามอย่างก็คือก็คือตัวนี้ตัวนี้
สามอย่างคืออะไรคะ
องค์ประกอบคือต้องมีรูปอย่างกรณีผมจะยกตัวอย่างเรื่องรูป คุณจะต้องมีรูปก็คือมีภาพปรากฏ แล้วคุณจะต้องมีลูกตาถูกไหมฮะคนตาบอดนี่มองไม่ได้คนปิดตามองไม่ได้องค์ประกอบก็คือมีรูป มี ไอ้ตัวไอ้ตัวรูปเนี่ยคืออายตนะภายนอก เนี่ยผมมองเนี่ยรูป แล้วก็ต้องมีลูกตา แล้วก็ต้องมีตัวไอ้ตัวจักษุวิญญาณ ที่รับรู้ มันเป็นรับรู้ฝั่งนามนะครับก็จะเห็นว่าถ้าเกิดว่ามันรับรู้ปุ๊บอย่างไอ้ตัวเนี้ยมันออกสีแดงใช่ไหม มันก็จะรับรู้ว่าสีแดง อย่างเงี้ยมีตา แล้วก็มีไอ้ไอ้ตัว มีมีภาพมีตาแล้วก็มีตัวจักษุวิญญาณ จักษุวิญญาณเนี่ยมันจะรับรู้รายละเอียดว่ามันจะเป็นสีแดงผมชี้ตรงนี้เป็นสีแดงตรงนี้เป็นสีขาว องค์ประกอบเนี่ยถ้าเกิดการองค์ประกอบอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้อย่างเช่นถ้าคุณคุณมีรูปก็จริงอ่ะแล้วเนี่ยเนี่ยเป็นรูปหมดใช่ไหม แล้วคุณก็ปิดตาอย่างเงี้ยคุณก็ไม่เห็นแล้วมันก็ขาดเป็นหนึ่งองค์ประกอบถูกไหมฮะ ถึงแม้คุณจะมีตัวรูปมีตัววิญญาณขันธ์น่ะที่ที่เรียกว่าตัว ตัวจักษุวิญญาณที่มันเตรียมพร้อมที่จะรับไงแต่ว่าคุณหลับตาปุ๊บก็ไม่เห็นอ่ะ เนี่ยองค์ประกอบเนี่ยมันไม่ครบ หรือเสียงอ่ะผมยกตัวอย่างเสียง อย่างผมหยุดพูดปุ๊บ องค์ประกอบตรงนี้ก็คือมันหายไปแล้ว เสียงหายไป มันก็ไม่แตกต่างจากรูปหรอกที่ผมดับตาพอเสียงหายปุ๊บองค์ประกอบก็ไม่ครบก็คือมันมีแต่หูของคุณหูคุณไปเตรียมพร้อมแล้วที่คุณจะรับเสียงอ่ะ พอใครพูดปุ๊บมันรับรับรับรู้ทันทีอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีวิญญาณขันธ์นะเนาะที่มารับรู้ว่าผมพูดหนึ่งคุณก็รู้ แล้วก็สองคุณก็รู้อย่างเงี้ย นะกอไก่กอไข่คุณรู้รับรู้ได้หมดแล้วตัวนี้พอพูดไปปุ๊บมันก็ดับ พอเสียงผมพูดหยุดพูดปุ๊บมันก็ดับ มันดับไอ้ตัวนี้เป็นเป็นทำงานฝั่งเกิดไง มันคือมันต้องครบองค์ประกอบสามอย่างทำงานฝั่งเกิด มันถึงจะเอ่อเขาเรียกว่ามันจะเกิดเกิดขึ้นมาเนี่ยผมพูดหนึ่งปุ๊บเนี่ยเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้ว พอผมหยุดพูดปุ๊บมันดับเนี่ยฝั่งเนี้ยแล้วคุณก็ไม่ได้ยินแล้ว แต่สิ่งที่สิ่งที่มันมันรู้รับรู้ตลอดก็คือตัวธาตุรู้ มันธาตุรู้มันก็จะรู้ว่าอ๋อตอนนี้มันไม่มีเสียง ธาตุรู้มันรู้อย่างนี้ ถูกไหมเนี่ยพอจะเข้าใจไหมฮะอันนี้ผมยกสองตัวอย่างสองอย่างนะ หรือจะชิวหาก็ได้ชิวหาก็ได้คุณมีลิ้น คุณมีเอชิวหาวิญญาณ แต่คุณตอนนี้คุณไม่ได้รับรสอะไร ตัวนี้ก็ไม่ทำงาน แต่พอคุณทานขนมเนี่ยนะมันก็แตะปุ๊บมันรู้ทันทีเลยว่าเป็นรสอะไรไอ้ตัวนี้เป็นวิญญาณขันธ์ วิญญาณขันธ์จะแจกแจงแจกแจงรายละเอียดคือมันจะเป็นรสเปรี้ยวหวานมันเค็มมันจะแจกแจกแจงรายละเอียด แล้วมันจะมีธาตุรู้ไปรู้อีกทีหนึ่ง ตัวเนี้ย และตัวตัวไอตัวขันธ์ต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะไอตัวธาตุรู้จะรู้มันจะรู้แบบรู้แบบ รู้ว่างๆอ่ะทุกเรื่องนะ มันจะรู้รู้ตลอด รู้ว่างๆแล้วมันทำงานตลอด นะไอตัววิญญาณขันธ์กับธาตุรู้ต่างตรงเนี้ย ดังนั้นธาตุรู้มันเลยเห็นไอตัววิญญาณขันธ์ทำงานเกิดดับ ไอ้เกิดฝั่งเกิดฝั่งดับเนี่ยมันไม่รู้แต่มันมีตัวธาตุรู้ไปรู้ วิญญาณขันธ์มันทำงานฝั่งเกิด ฝั่งดับมันเนี่ยมันไม่รู้ไม่รู้ตัวเองมันมันดับ มันทำหน้าที่กระทบปุ๊บมันรู้ นะพอรู้ปุ๊บมันดับดับปั๊บเนี่ยมันไม่รู้นะว่ามันดับแต่มันจะมีธาตุรู้ไปรู้ นะอย่างเงี้ย เออ ก็พยักหน้าหลายคนเนาะดีขึ้นนะตอนแรกไม่ค่อยพยักหน้ากันเดี๋ยวนี้ช่วงบ่ายดีขึ้นพยักหน้า หากมีใครคำถามคำถามที่สองไหมครับ มีคนถามอ่ะเด็กเดินไป
อาจารย์คะได้ได้ยินคำหนึ่งที่อาจารย์พูดว่าจิตเห็นจิตอยากให้อาจารย์อธิบายอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เคยฟังเหมือนอาจารย์สิ้นคิดอ่ะท่านเคยพูดว่า มันคิดไม่ใช่เราคิดอะค่ะ อยากให้อาจารย์อธิบายอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
อ่ะมีสองคำถามเนาะเอาจิตเห็นจิตก่อน คือตัวจิตเนี่ยนะมันเป็นภาษาที่ยาก ผมก็เลยไม่ค่อยอยากใช้คำว่าจิตนะเพราะจิตบางคนไปนึกถึงจิตวิญญาณมั่งอะไรมั่งเนาะ คำว่าจิตผมขอเปลี่ยนเป็นธาตุรู้ดีกว่าเนาะ ธาตุรู้เนี่ยนะชื่อมันบอกอยู่แล้วมันเป็นธาตุที่รู้ นะฮะก็คือถ้าเกิดว่าเราบอกจิตเห็นจิตก็คือธาตุรู้เห็นธาตุรู้ ไม่ใช่จิตไม่ใช่จิตไปเห็นในตัวการปรุงแต่งนะอันนั้นไม่ใช่ ความหมายตรงนั้นผิดเลย นะ ถ้าเกิดเห็นตรงนั้นน่ะ ปุถุชนทั่วไปเขาก็เห็น เขาก็เห็นเขาก็เห็นความคิดเห็นอะไรแล้วมันจะต่างกันตรงไหน ดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวจิตเห็นจิตหรือธาตุรู้เห็นธาตุรู้เนี่ยคือธาตุรู้เนี่ยเขาเห็นไอ้ตัวตัวที่เป็นรู้อ่ะ อย่างที่ผมยกตัวอย่างอย่างผมเนี่ย ผมผมเห็นในตัวแจกันอยู่ตรงเนี้ย คือจิตเห็นจิตก็คือธาตุรู้อ่ะเห็นตัวมันเองก็คือวกกลับมาหาตัวเองว่าเนี่ยคือธาตุรู้ ไม่ส่งออกไปข้างนอกธาตุรู้มันดูตัวเองอ่ะ ธาตุรู้มันดูตัวเองแล้วก็รู้ตัวเองว่าอ๋อมันเป็นธาตุรู้ที่ว่างๆนะ ที่ว่างๆยังไงก็คือที่ตอนที่อายตนะทุกอย่างหกทางเนี่ยมันไม่ทำงานเนี่ยจะเห็นธาตุรู้อยู่ตัวเดียวตัวนั้นอ่ะคือธาตุรู้ ก็คือตัวธาตุรู้เห็นธาตุรู้ หรือแม้ตอนเราเราลืมตานะฮะเราลืมตามองอย่างเงี้ยมองใจกันอย่างเงี้ยแทนที่เราจะจิตไปอยู่ข้างนอกเนี่ย คือจิตเห็นจิตก็คืออะไรเราไม่ส่งออกนอกพอไม่ส่งออกนอกปุ๊บมันก็จะส่งไปไปเห็นในตัวธาตุรู้เอง คือไม่สนใจข้างนอก ธาตุรู้ไม่ส่งออกนอก นะจิตไม่ส่งออกนอกก็คือธาตุรู้ไม่เห็นตัวตัวมันเองว่าเป็นเป็นความว่าง ธาตุรู้เป็นเป็นความธาตุรู้เป็นความว่าง แต่ที่มันไม่ว่างเพราะมันไปไปเขาเรียกว่า มันไปเห็นไอ้ตัวอายตนะที่มันทำงาน ที่มันทำงานฝั่งฝั่งเกิดนะ ฝั่งดับที่จริงมันไม่รู้ตัวมันเองมันอยู่ฝั่งเออมันเป็นมันดับแต่ธาตุรู้ไปรู้อีกทีหนึ่งว่ามันมีเกิดและมีดับ ดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวเกิดดับคุณไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้คุณก็สักแต่ว่าไปเลยก็ได้มองก็สักแต่ว่ามอง แล้วคุณก็ พอมองสักสักแต่ว่ามองปุ๊บไอ้ธาตุรู้มันก็จะเห็นธาตุรู้ มันก็จะเป็นธาตุรู้ที่เป็นธาตุรู้เดียวๆหรือจิตเห็นจิตนะครับก็แบบเดียวกันจะใช้ชื่ออะไรก็ได้ พอเราสักแต่ว่าปุ๊บเนี่ยธาตุรู้มันไม่ส่งออกข้างนอกพอไม่ส่งออกข้างนอกปุ๊บมันมันก็จะเห็นในตัวธาตุรู้ ที่มันไปรู้ไอ้สิ่งต่างๆที่จริงอ่ะการปฏิบัติที่ถูกต้องก็คือต้องกลับวกมาหาไอ้ตัวธาตุรู้ตัวนี้ ก็คือไม่ต้องทำอะไรแหละพูดง่ายๆไม่ทำอะไรก็เจอธาตุรู้แล้ว คือไม่ต้องปฏิบัติไม่ต้องคิดค้นไม่ต้องหาคำตอบอะไรก็จะเจอธาตุรู้ นะเจอธาตุรู้ ที่เราไม่ไม่มั่นหมาย นะครับ และคำถามหนึ่งที่ว่าอะไรนะลูกเอ่ออะไรนะตะกี้ว่า ที่ที่จริงนะผมพูดตามตรงนะมันไม่มีอะไรอะไรเราสักอย่างนะ มันไม่มีอะไรอะไรอะไรเราสักอย่าง แม้แต่ความคิดเนี่ย คือที่จริงไม่มีอะไรเป็นของเราสักอย่างมันคือมันคืออนัตตานั่นแหละ มันไม่มีอะไรสักอย่างเนี่ยผมถามหน่อยเวลาเอาเอาเอาเรื่องที่ตะกี้ที่เราทานอาหารเนี่ย เราทาน ทานข้าวเนี่ย ตะกี้เราทานอะไรกันบ้างนะมันก็จะมีรสกระทบเนี่ยผมถามนะมัน มัน มันมันทำงานของมันเองหรือว่าเราไปช่วยมันทำ เนี่ยมันไม่ใช่เราแต่แรกอยู่แล้ว มันไม่ใช่เราดังนั้นความคิดมันก็ไม่ใช่เรา ความคิดที่มันขึ้นมาเนี่ย เพราะที่มันไม่ใช่เราเพราะอะไรรู้ไหม อันหนึ่งที่ชัดคืออะไรรู้ไหม คือ มันคิดทีมันมีทีถูกไหม แล้วมันจะใช่เราตรงไหนมันคิดปุ๊บมันก็ดับคิดปุ๊บแล้วก็ดับอ่ะ มันไม่มีความจริงนะ ถูกไหมมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาคือไม่มีความจริงอ่ะ ตอนนี้ทุกคนหยุดคิดก็ได้หยุดคิดก็ได้ นะหยุดคิดเลย อ่ะแล้วตัวจริงอยู่ไหน ความคิดอ่ะ มันคิดทีมีทีถูกไหม เออเนี่ยมันก็เลยมันก็เลยไม่ใช่เราไง เพราะว่าที่มันไม่ใช่เราเพราะว่าไอ้ความคิดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ที่ถูกรู้ถูกไหม ในเมื่อมันเป็นสิ่งที่ถูกรู้มันจะเป็นเราได้ยังไง อย่างที่ผมยกตัวอย่างอย่างอันหนึ่งก็ได้ที่อย่างอันเนี้ยคุณว่าแจกันเนี่ยกับผมเนี่ยเป็นสิ่งเดียวกันไหม ดังนั้นในความคิดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกรู้ใช่ไหม มันก็เป็นแบบแจกันที่อยู่ตรงหน้าผมใช่ไหมถ้าถ้าพูดถึงในใจเรานะ มันก็มันก็ไม่ใช่เราอยู่แล้วไงเพราะว่ามันมีสิ่งหนึ่งไปไปไปรู้ไปรู้ความคิดอยู่ถูกไหม ไปเห็นมันอยู่อ่ะ ไอตัวความคิดเนี่ยถามว่ามันมันรู้ตัวมันเองไหมมันเป็นความคิดอ่ะ หรือตัวแจกันเนี่ยมันจะมารู้ตัวมันเองได้ไหมมันเป็นแจกัน มันเป็นสิ่งหนึ่งเนี่ยไปดูไปดูมันอยู่ถูกไหม ในเมื่อมันสิ่งหนึ่งไปดูมันอยู่แสดงว่ามันมีสองสิ่งมันมีตัวธาตุรู้กับสิ่งที่ถูกรู้ถูกไหมความคิดก็เช่นเดียวกันมีสิ่งหนึ่งไปไปเห็นความคิดถูกไหม แสดงมันมีสองสิ่งก็มีธาตุรู้กับสิ่งที่ถูกรู้ ซึ่งไอตัวสิ่งที่ถูกรู้มันมันไม่ใช่เราแน่นอนเพราะมันมีสองอย่างอยู่ด้วยกัน แต่มันเป็นสิ่งที่มัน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 เห็นเออมันมันเห็นอยู่ มันเป็นสิ่งที่ถูกเห็นน่ะ แล้วสิ่งที่ถูกเห็นตัวเนี้ยมันจะใช่เราได้ยังไงในเมื่อมันเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ มันก็บ่งบอกอยู่แล้วมันมันไม่มีตัวไม่มีตน หรือตะกี้เรากินกินทานอาหารนะกินรสชาติแล้ว เราสัมผัสลิ้นน่ะนะมีทั้งรสเปรี้ยวหวานมันเค็มอ่ะแล้วมันมันอยู่ไหนอ่ะ มันไม่มี เพราะมันเป็นฝั่งวิญญาณขันธ์ตัวความคิดก็เป็นฝั่งวิญญาณขันธ์เป็นฝั่งสังขารขันธ์ ซึ่งตัวพวกนี้มันเป็นฝั่งของอนิจจังทุกขังอนัตตา คือมันไม่เที่ยง แล้วก็ทนไม่ได้มันทนอยู่ไม่ได้แล้วก็ไม่มีตัวตน มันเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับมันเป็นฝั่งของตัว ตัวตัวรูปนามขันธ์ห้าซึ่งไม่มันไม่ไม่มีตัวตน เนี่ยผมอธิบายอย่างนี้ไม่ไม่ทราบเลยผมพยายามอธิบายหลายมุมมองเนาะ เผื่อจะจะเก็ตบางอย่าง พี่พยักหน้า พยักหน้ายังถ้ายังไม่พยักหน้าถามได้อีก เข้าใจยัง แจ่มแจ่มแจ้งยัง ถ้าเกิดไม่แจ่มแจ้งเนี่ยผมจะให้พี่เอาความคิดมาให้ผมดูหน่อย ที่พี่บอกอ่ะที่พี่บอก เอามาให้ดูหน่อย แสดงมันไม่มีใช่ไหมจะจะไปเอาอะไรอ่ะก็ก็ในเมื่อมันไม่มีแล้วมันจะใช่เราได้ยังไงอ่ะ ถูกไหมก็มันไม่มีอ่ะ ความคิดอะไรก็ได้พี่เอามาสักอันหนึ่งอ่ะที่ว่าเที่ยงด้วยนะเอามาเลย มันไม่มี มันก็เลยบ่งบอกว่าความคิดมันไม่ใช่เรา นะมันไม่มีไง จะเอาความคิดอะไรล่ะรักลูกเหรออ่ะอยู่ไหนอ่ะ อะโกรธเหรออยู่ไหนอ่ะ มันไม่มี เออไม่มีตัวไม่มีตนนะมันเป็นความไม่เที่ยงนะ
ทำได้หรือยังคะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ หนูอยากถาม หนูอยากถามอาจารย์นะคะ ว่าหนูฟังที่อาจารย์บรรยายมาและสนทนามา พักหนึ่งไม่ได้เยอะหรอกค่ะแต่มีอยู่วันหนึ่งหนูตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็ได้รับความทุกข์ที่แบบว่าถ้าไม่เคยได้ฟังพระอาจารย์หนูทุกข์แสนสาหัสอะหรือว่าเส้นเลือดในสมองเหมือนจะแตก
อืม
แล้วก็ ทำยังไงนะวันนี้เราน่าจะไม่รอดแล้ว แป๊บหนึ่งมันก็หายวุบไปโดยที่ไม่รู้เลยว่าเมื่อกี้เราทุกข์เรื่องอะไรแล้วกลับมาเป็นคนคนเดิมเหมือนอยู่คนละโลกอะค่ะ
อืม
แล้วก็เดินเล่นทำออกกำลังกายได้ต่อแล้วต่อมาระยะหนึ่งพยายามนึกไปว่าเช้านั้นอะเราทุกข์อะไรนัก ทุกข์ชนิดที่แบบว่า เมื่อก่อนเคยเป็นเริมอะไรพอมีปัญหาปุ๊บทุกข์ทุกข์ทุกข์พอมาฟังของพระอาจารย์ก็มีความรู้สึกว่าค่อยๆปล่อยแต่วันนั้นน่ะมันเก็ตมากตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้นึกถึงสิ่งนี้นะหนูก็ไม่แน่ใจว่านึกถึงอะไรแต่นึกถึงที่ว่าอาจารย์สันทนาค่ะแล้วก็ทุกนั้นก็หายวับไป แล้วก็หนูก็เลยลืมสนิทว่ามันคืออะไร แล้วอยู่มาก็พยายามนึกนะวันนี้ยังนึกไม่ออกเลยว่าตัวเองทุกข์อะไรณเวลานั้นและเดี๋ยวนี้เป็นบ่อยค่ะคืออยู่ๆถ้าทุกข์อะไรที่เมื่อก่อนน่ะคือสามารถที่เส้นเลือดแตกได้อะไรได้แต่เดี๋ยวนี้คือพอทุกข์มากแล้วก็นึกถึงสิ่งนี้ก็หายวับแล้วก็หนูอยากถามว่า อะไรที่ทำให้หนูลืมสนิทไม่สามารถย้อนกลับเข้าไปหาสิ่งนั้นได้อีกทั้งทั้งที่สิ่งนั้นน่ะคือความทุกข์มหันต์ณเวลานั้นๆและเดี๋ยวนี้หนูก็นึกไม่ออกเลยเวลาทุกข์มากๆก็จะเจอเคสแบบนี้บ่อยๆอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือไอ้ตัวตัวที่ว่าเนี่ยนะถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้แสดงว่าจิตมันเกิดมันเกิดญาณเกิดปัญญา มันเหมือนผมผมก็ไม่รู้ว่าคุณฟังคลิปไหนนะมันอาจจะคลิปที่คุณทำให้ธาตุรู้มันแยกออกมาได้ไงคลิปเนี่ย อะไรนะ เออก็ใช่ไงก็น่าจะฟังคลิปนี้ ว่าเอ๊ะคือจิตมันเก็ตไงว่าเอ๊ะที่จริงมันไม่มีอะไรนี่หว่ามันก็แค่เป็นกล้องวงจรปิด แล้วสิ่งที่มันมันมันเดินมันเขาเรียกว่าสิ่งมันผ่านกล้องเนี่ย สิ่งที่มันผ่านกล้องก็คืออารมณ์ไง เหมือนเหมือนคนผู้ชายเดินมานะแล้วเราก็ไม่มั่นหมายอ่ะ หรือจะเป็นขโมยหรือเป็นอะไรที่น่ากลัวก็เถอะนะก็เหมือนอารมณ์ที่มันผ่านเข้ามา แล้วมองแล้วว่ามันเป็นสักแต่ว่าได้ไงณขนาดจิตตรงนั้นมันมันเกิดเก็ตขึ้นมาว่าเอ้ยมันไม่มีอะไรนี่หว่า มันก็แค่อารมณ์ที่มันผ่านมาในจิตแล้วแล้วมันก็ผ่านไปผ่านผ่านในจิตมาแล้วผ่านไปแล้วเราไม่โฟกัสไอ้คำว่าไม่โฟกัสก็คือไม่ยึดมันเท่านั้นเอง พอเราไม่ยึดปุ๊บเนี่ยเราก็เก็ตไงอ๋อที่จริงมันไม่มีอะไรนี่หว่ามันเป็นภาพที่เกิดขึ้นมาในใจแล้วธาตุรู้มันรู้อยู่ แล้วธาตุรู้เนี่ยมันก็ทำเหมือนหน้าที่เหมือนกล้องวงจรปิด ซึ่งไอ้กล้องวงจรปิดก็รู้อยู่แล้วว่า มันมีอะไรผ่านมาเยอะแยะไปหมดเลยนะ ขนาดขโมยนะมันก็มันก็ผ่านเข้ามาจากขึ้นบ้านอย่างเงี้ยแต่ด้วยกล้องวงจรปิดเขาทำหน้าที่รู้อย่างเดียวไง เขาไม่มั่นหมายเนี่ยเขาจะเป็นโจรเป็นหมาเป็นขโมยหรืออะไรเขาไม่เขาไม่มั่นหมายเขาก็เลยไม่ทุกข์ ไอ้ตัวกล้องมันไม่ทุกข์เพราะมันไม่มั่นหมาย มันแค่ภาพผ่านมาในกล้อง ถูกไหมครับกล้องวงจรปิดเราเราจะเห็นว่าเขาไม่ทำอะไรเลยนะ ก็ได้แต่ภาพที่ปรากฏขึ้นมาในในจอ แล้วเขาไม่เขาไม่ได้ไปไปว่านะไอ้โจรอย่าเพิ่งอย่าเข้าบ้านอะไรเงี้ยไอ้ตัวนี้คือมั่นหมายเขาเพียงแต่รับทราบรับทราบอย่างเดียว นะเขาเขาก็แค่รับทราบ ไอ้สิ่งที่ถูกรู้ก็รู้ไปนะกล้องก็ทำหน้าที่ของเขาไปคือมันทำหน้าที่แยกกันสองฝั่งไง มันเท่านั้นเอง มันก็คืออารมณ์สักแต่ว่าไงมันแค่แค่แค่รู้อะรู้ ที่เขาบอกรู้ซื่อๆรู้อย่างนี้แหละ รู้ที่ไม่มีการมั่นหมายนะครับ